พี่อ๊อฟถามเรื่องน้องหมา
อ่าครับ
บอกก่อน
โอเคโอเคโอเค
โอเคนะครับอ่ะพี่อ๊อฟครับถามถึงน้องหมาที่ซื้อมาที่มันกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้น
ครับก็จริงๆแล้วคือเราได้มีโอกาสคุยกับทางฟาร์มอะครับแล้วก็คือออฟเห็นออฟมาไม่ได้ศึกษาไม่ได้รู้อะไรหรอกแต่ว่าด้วยความที่ดัชชุนนะครับเราชอบอยู่แล้วแล้วเราเห็นสีที่มันแตกแตกต่างจากสิ่งที่สิ่งที่คนอื่นๆเขาเลี้ยงกันเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่ารักจังเลยสีสวยลายสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินใจซื้อ แล้วทีนี้ก็แบบว่า เออเราก็สังเกตอะเพราะว่ามีคนส่งข้อความมาหาเราบอกว่า ดูดีๆนะบางทีแล้วการที่ breed เอาเอา เอาดียีนด้อยอะกับยีนด้อยมา breed กันน่ะ
อืมมันก็จะได้ด้อย
เขาอาจจะมีเขาเรียกเขาอาจจะมีอาการแบบว่าหูหูหนวก แล้วก็ตาไม่ดีตาเข อะไรกล้ามเนื้อตาผิดปกติแล้วก็รวมถึงอาจจะมีอาการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สังเกต เราก็รู้สึกว่าเราเรียกเขาทำไมเขาถึงไม่ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตอนตอนเขานอนอะไรเงี้ยปกติแล้วเวลากดเลขเลขรหัสเข้าบ้านอ่ะ น้องๆคนอื่นๆน่ะที่ออฟเลี้ยงชูยว่าอีกสองตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาแบบ มาเล่นกับเราแล้วตื่นเต้นเวลาเรากลับบ้านแต่ว่าน้องคนเนี้ยเขาไม่เป็นเราก็เลยเราคือพอเราส่งไปส่งไปหาทางฟาร์มอะไรเงี้ยทางฟาร์มก็ ก็บอกกับเราว่าก็ปกตินะครับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เลยจัดการเอาน้องอะไปตรวจหูที่โรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอก็ออกใบมาบอกว่าน้องหูหนวกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าด้วยความที่เราเราก็แจ้งไปทางฟาร์มแล้วว่าเออเนี่ยเราน้องหูหนวกนะแต่เราไม่ต้องการที่จะเอาเอาน้องคืนเพราะว่าน้องอยู่กับเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบเรารักเขาไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเอาไป เอาไปเขาก็เขาก็เสนอมาว่าคืนคืนที่ฟาร์มไหมคืนเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยออก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไร คือเราเข้าใจเราเพียงแค่ต้องการจะแจ้งให้เขารู้ว่าการที่ breed เอ่อยีนด้อยกับยีนด้อยของของของน้องหมาพันธุ์เนี้ยมันอาจจะเกิดอาการแบบนี้นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากให้แบบว่าเราก็ไม่อยากให้เกิด แบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับออฟก็เลยบอกว่าออฟไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของคุณอ่ะคุณไปจัดการเองละกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าคุณก็จะโดน คุณก็จะโดนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนเลี้ยงดัชชุนหรือว่าคนกลุ่มคนรักดัชชุนนะครับเข้าไปโจมตีอะไรแบบนั้น
พี่อ๊อฟแต่ตอนตอนที่พี่อ๊อฟไปรับมาจากฟาร์มเนี่ยมันคือปกติอ๋อ
เขามาส่งที่เขามาส่งที่บ้านเลยเขาคือเขามาส่งที่บ้านคือออฟไปเห็นเห็นรูปเราก็โทรไปคุยกับเขาบอกว่าตอนนี้น้องพร้อมส่งไหมเพราะว่าเราแบบคือด้วยความที่เรา
คือเราเลือกจากรูปใช่ไหมพี่อ๊อฟ
เราเลือกจากรูปครับเราเลือกจากรูปแล้วด้วยความที่เราไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าว่าการผสมยีนด้อยกับยีนด้อยอ่ะมัน มันมันมีมันมีความเสี่ยงนะที่จะเกิดขึ้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ว ตอนที่พี่เอาแบบรู้สึกว่ามันผิดปกติคือรับรับมาเลี้ยงกี่วันแล้วพี่หรือว่าวันแรกๆเลย
รับมาเลี้ยงได้ประมาณสี่ห้าวันแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่เขาถึงไม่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 เข้ามาหาเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ออฟก็ไม่อยากจะมีปัญหาเพราะว่าคือด้วยความที่ตัวของเจ้าของฟาร์มเองอ่ะเขาก็แบบ เขาก็ ส่งข้อความมาหาเราเยอะมากบอกว่าแบบว่าจะคืนน้องไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบว่าบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาอยู่กับเราแล้วแล้วเรารักเขาไปแล้วอาหารเอออะไรเงี้ยเราก็ซื้อเลี้ยงเขาไปหมดแล้วดูแลเขาอย่างดีด้วยความรัก นอนด้วยกันบนเตียงอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่เราจะเอาน้องที่ป่วยแบบเนี้ยไปคืนฟาร์มอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าฟาร์มเขาจะไปดูแลกันยังไงอีกอะไรเงี้ยเอาก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับเราอ่ะ ด้วยความที่หนึ่งคือเรามีกำลังในการที่จะดูแลเขาอะไรเงี้ยออฟก็รู้สึกว่าแบบว่า อยู่กับเราน่าจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนแรกพี่ออฟติดใจไหมฮะว่าทำไมฟาร์มถึงแบบปล่อยมาได้แบบเขาไม่มีการ
ถ้าถามว่าติดใจไหมอะออฟอะ นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ออฟบอกมาแล้วว่าออฟรักเขาไปแล้วออฟก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องคืนว่าเราไม่ได้ต้องการเงินคืนเราแค่ต้องการเราแค่ต้องการให้เขาอยู่ในที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่ทางเจ้าของฟาร์มก็เหมือนแสดงความรับผิดชอบเต็มที่ไหมพี่ออฟ สำหรับตัวพี่ออฟเอง
ตอนแรกอะเขาเอาอันนี้พูดตรงๆเลยตอนแรกเขาเอาเอกสารมาให้เราดูว่าน้องปกติ แต่ว่าเราก็เลยเอาเอกสารที่เราไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์อะตรวจ เขาก็ออกใบมาบอกว่าน้องอะหูหนวกจริงๆนะเพราะว่าขนาดคุณหมอดีดอย่างเงี้ยเขายังไม่แบบไม่หันเลยไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยเราก็เราก็ยื่นเราก็ยื่นไปให้เขากลับไปเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ คือตอนแรกอะเขาบอกว่าเขาจะฟ้องเขาจะฟ้องกลุ่มคนที่มามา complain เขาในในโซเชียลของเขาอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอย่าไปฟ้องเลยเพราะสุดท้ายแล้วว่าถ้าผลมันออกมาว่าน้องหูหนวกร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอ่ะต่อให้ต่อให้ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณก็มีความผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปฟ้องเลยอยากให้จบกันไปแบบว่าง่ายๆเงียบเงียบๆไปดีกว่า
อย่างพี่ออฟเข็ดไหมครับกับการที่แบบ
ถามว่าเข็ดเอาเพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่าด้วยความที่ตัวอ๊อฟเองอ่ะ คือการที่เราจะไปอยู่ที่ฟาร์มไปดูที่ฟาร์มเลยเวลาเวลาในในชีวิตเรามันมีทำนู่นทำนี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วที่สำคัญคือออฟมองว่าออฟมองว่าเราต้องมีความเชื่อในฟาร์มก่อนอย่างแรกว่าเขาควรจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้อะไรเงี้ยในการที่จะ breed น้องสายพันธุ์ไหนก็ตามอะไรเงี้ยครับคือบางทีไม่ใช่แค่มองว่าเรา breed แล้วเราได้ เราได้ลายสวยเราขายได้ในราคาที่แพงอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณต้องดูด้วยว่าการที่คุณ breed แบบเนี้ย มันทำให้ มันทำให้น้องพิการได้อืม
ฝากถึงเจ้าของฟาร์มเนาะ
ก็ฝากถึงเจ้าของฟาร์มทุกๆฟาร์มอะครับการที่จะ breed สุนัขอะไรเงี้ยครับไม่ควร breed เอายีนด้อยกับยีนด้อยมาผสมกันเพราะว่ามันอาจจะได้ลายสวยก็จริงมันอาจจะได้ เอ่อขายได้ ราคามากมากกว่าสีปกติก็จริงแต่ว่าคุณต้องคำนึงถึงในเรื่องของสุขภาพน้องเขาด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่า คนที่เขาได้น้องที่เป็นลายแบบนั้นไปแล้วมีความพิการน่ะแล้วเขาไม่มีกำลังพอที่จะดูแลน้องเขาเหมือนที่เหมือนที่ตัวเอง กำลังทำอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นปัญหากับตัวตัวน้องตัวน้องสุนัขเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
มีหลายเคสนะคะพี่อ๋อ
มีหลายเคสจริงๆแล้วครับคือออฟอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาเพาะพันธุ์ดัชชุนด้วยแล้วเขาก็ เขาก็บอกว่ามีมีหลายเคสเหมือนกันที่เป็นแบบนี้แล้วก็รวมถึงมีพี่ที่สนิทที่เป็นที่เป็นดาราอะไรเงี้ยครับเขาก็ส่งมาหาออฟบอกว่าเออน้องอ่ะ โชคดีมากที่อยู่กับออฟเพราะว่า ออฟมีกำลังในการที่จะดูแลเขาแล้วเขาก็รู้ว่าออฟรักน้องแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราจะปล่อยให้น้องไปอยู่กับคนอื่นหรือว่ากลับไปอยู่ที่ฟาร์มเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กันยังไงอืม
ตอนนี้น้องเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้น้องก็ happy ร่าเริงครับออฟก็พาไป check up ร่างกายตลอดเวลา check up ระบบประสาทเพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่หนึ่งคือหูหนวกสองคือปัญหาตา คือชั้นตาของเขามีชั้นตาที่สามโผล่ขึ้นมา ก็คือต้องรอก็คือกล้ามเนื้อตามันไม่แข็งแรงครับคือก็จะมีโอกาสตาเหล่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นเพราะว่าออฟก็ไปเช็คระยะตลอด check up กับหมอตลอดแล้วก็ เอ่อวัคซงวัคซีนอะไรเงี้ยครับดูแลกันอย่างดีแล้วเราก็ เอ่อเรื่องของการมองเห็นอะไรเงี้ยครับเขาก็อาจจะมองเห็นได้ไม่เท่ากับคนอื่นๆ ที่เป็นแบบว่าปกติแต่ว่าก็ก็ถือว่าดีไม่เดินชนไม่เดินเซอะไร
คือสามารถศัลยกรรมได้ไหม
ก็ต้องรอหมอบอกว่าต้องรอให้โตก่อนครับแล้วเขาก็คอยเขาจะคอยดูว่ากล้ามเนื้อของตามันแข็งแรงหรือเปล่าตามอายุของเขาที่โตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นบุญของน้องด้วยเนาะมาเจอพี่ออฟบ้าง
ก็ก็คาดหวังไว้ว่าจะจะเป็นเป็นบุญของน้องเขาที่ได้มีโอกาสอยู่กับเราที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าออฟก็เลี้ยงแบบระบบปิดก็คือให้อยู่ในบ้านออฟ พอรู้สึกว่าการที่เราจะพาพาน้องที่แบบไม่ได้ยินอะไรเลยออกไปใช้ชีวิตเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ยินเสียงรถเขาไม่ได้ยินเสียงหมาอื่นที่เข้ามาหาเขามันอาจจะแบบว่าเกิดการเกิดอันตรายกับเขาได้อะไรเงี้ยครับเราเลี้ยงระบบปิดซึ่งบ้านเราก็มีพื้นที่ให้เขาได้ไม่ได้เขาได้วิ่งเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นออฟว่าก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นเป็นบุญของเขาแล้วก็เป็นเป็นเป็นบุญของเราด้วยที่ได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับ
พี่ออฟครับถามถึงอาการซึมเศร้าหน่อยพี่ตอนนี้
ก็ ก็คือตอนนี้ก็ปรับยาครับแล้วก็คุณหมอก็ไปไปไปเขาเรียกว่า follow up คุยกับคุณหมอตลอดอะไรเงี้ยว่า ว่า check up อาการว่าเรามีมีความเป็นซึมเศร้า ลดลงไหมหลังจากที่เราปรับเคมีในสมองอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ดีขึ้นแต่ว่า มันก็จะมีอาการแบบว่าเวลาเรารู้ว่าเราเราจะมาทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอมันเสร็จแล้วอะเราก็จะมีความกระวนกระวายอยากจะแบบอยากจะกลับบ้านอยากจะอยู่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่า เรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่ามัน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 เสร็จมันเสร็จสิ่งเออมันเสร็จเป้าหมายเราแล้วอะไรเงี้ยมันอยากกลับเลยมันก็แบบว่ามันก็จะเป็นแบบเนี้ยครับแล้วก็
มันอยากกลับเลย แต่อันนี้ไม่ได้มี panic รวมร่วม
ไม่มีไม่ไม่ได้มี panic แต่ว่ามันก็จะมีความแบบ มันก็จะมีความอาการมึนงงบ้างในบางครั้งเพราะว่ายาที่คุณหมอให้อะครับ คือบางทีเราทำงานดึกใช่ไหมฮะเอาก็มียาที่เป็นแบบว่าทำให้ง่วงคือด้วยความที่ยาที่มันเป็นปรับปรับเคมีในสมองอะมันทำให้เราง่วงด้วยแล้วก็ เอ่อยานอนหลับเพราะว่าเวลาคนที่เป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบนอนไม่ได้เพราะว่าก่อนนอนมันก็จะคิดเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องเก่าๆคิดถึงแบบว่าสิ่งที่เราแบบ สิ่งที่เรา เหมือนคิดคิดไม่ดีกับตัวเองแบบว่ามองตัวเองไม่ดีมองตัวเองในแง่ลบอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่คุณหมอก็เลยต้องให้ยานอนหลับมาแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากๆ
จริงๆด้วยด้วยทานยาด้วยพี่ออฟต้องต้องปรับแบบการทำงานไหมครับว่าแบบงานอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ย
ไม่ก็ก็ก็ทำงานปกติแต่ว่าก็คือช่วงแรกคุณหมอให้ยาเป็นแบบยายาทานตอนเช้า แล้วก็ระหว่างวันเนาะก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า ยามันทำให้เรารู้สึกง่วงซึมแล้วมันก็แบบอยากจะอยู่นิ่งๆไม่อยากจะออกไปไหนเลยอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่ามันมีมันมีเอฟเฟกต์กับการทำงานของออฟนะคุณหมอก็เลยปรับให้ยาทุกตัวที่ออฟกินตอนนี้ออฟกินทั้งหมดสี่สี่สามตัวแล้วก็ยานอนหลับหนึ่งหนึ่งตัว ก็คือเอาไปทานก่อนนอนเลย เพราะฉะนั้นเวลามางานเช้าๆอะไรแบบเนี้ยออฟก็จะมีความแบบเบลอๆนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ยา ยานอนหลับด้วยแล้วก็ยาที่ปรับเคมีในสมองอะไรเงี้ยครับมัน มันมันมันทำงานอยู่มันยังไม่หมดฤทธิ์ของมันอะไรเงี้ยอืม
แต่ก็ถือว่าพี่ออฟได้กำลังใจดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วคือออฟจะบอกว่าทุกอย่างอะครับเราเราเราต้องออฟต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่เข้าใจแหละออฟเชื่อว่าทุกๆคนอะเข้าใจว่าว่าการที่จะอยู่กับคนที่เป็นซึมเศร้าอะ เขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็คือสิ่งที่ทุกๆคนมอบให้ก็ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็รวมถึงคนรอบข้างออฟด้วยแหละที่ที่เข้าใจแล้วก็ คนจ้างงานอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจว่า ว่าเรา เป็นอะไรแล้วเขาก็สิ่งที่เขาต้องการจากเราอ่ะคือเขาต้องการแค่ให้เรามอบความสุขแล้วจะบอกว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะแต่โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ออฟรักในการร้องเพลงออฟชอบอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้แบบเอฟเฟกต์กับเรามากสิ่งที่เอฟเฟกต์ก็คือฤทธิ์ยามันทำให้เราแบบ อย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เดือนนี้พี่ออฟก็คอนเสิร์ตแน่นเลยนะคะ
ก็แน่นครับก็จริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่ยังอยากดูโชว์ของออฟอยู่อะไรเงี้ย
มีคนขอคำปรึกษาเยอะไหมพี่ออฟ
เยอะมากคือเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ออฟลงคลิปไปใช่ไหมครับก็มีคนส่งเข้ามาหาออฟถามบอกว่าเออเนี่ย พี่มีอาการแบบเนี้ย คิดว่าพี่ควรทำยังไงเอาบอกเลยว่าเอาก็เอาก็เลยแนะนำไปเลยบอกว่าจริงๆแล้วว่าการ ถ้าเราเอาจริงๆว่าทุกคนน่ะแนะนำออฟอยากแนะนำให้ทุกคนน่ะไปลองคุยกับจิตแพทย์ดูครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะมีอาการใดๆแทรกอยู่ก็ได้คือบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่ามันจะมี อีกโรคที่เป็นโรค panic panic ก็ต้องกินยาครับอย่างอย่างอย่างผู้จัดการเนาะเขาก็เป็นโรค panic ที่เป็นแบบว่ากังวลอะไรเกินไปเกินเหตุคิดไปล่วงหน้าอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมียาปรับสารเคมีตรงนั้นมาให้เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคืออย่าคิดว่าการไปพบจิตแพทย์เป็น เป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าอายหรือเรื่องน่ากลัวเพราะว่า ออฟว่าบางทีแล้วการไปพบจิตแพทย์มันมันช่วยเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราแบบว่า เราต้องมอบความสุขหรือแม้แต่เราเจอคนต่างๆเรายิ่งสมัยนี้ยุคของโซเชียลต่างๆอ่ะมันเรา เราเสพเราเสพอะไรก็ตามเลยบางทีเราอินอ่ะเราเราเคมีในสมองอะพอเราคิดเราอินไปเรื่อยๆเคมีในสมองมันก็ปรับ
อืม
ของมันเองอะไรเงี้ยครับอืม
โอเคครับพี่อ๊อฟขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ